จะเป็นอย่างไรถ้าแก้วตีวอร์บ้าน 14 โดยการใช้สูตรควีนชาร์จนักขี่มังกร แก้วจะได้3ดาวหรือไม่เดี๋ยวเราไปดูกัน แก้วจะตีบ้านลำดับที่3ไปชมกันก่อนเลย โดยบ้านที่เจอนะครับเป็นบ้าน 14 ที่โหดใช้ได้เลย แก้วจะใช้ทางฝั่งของก๊อบบี้รับรวนครับแล้วก็ขวานลงไปด้านล่างครับเพื่อที่จะโจมตีโซนนี้ครับแล้วก็เป็นการตัดทาง แล้วก็ปล่อยควีนลงไป ปล่อยบอลลูนนางฟ้าลงไปนะครับเพื่อที่จะให้ควีนครับเข้าไปด้านในควีนก็จะเข้าไปที่ปู่เดน จะเข้าไปที่ป้อมอินซีแล้วก็จะกำจัดฐานแคนแล้วก็จะไปด้านบนครับซึ่งแก้วจะเปิดระเบิดเปิดกำแพงเพื่อที่จะให้ควีนไปที่บ้านแล้วก็จะเข้าไปที่ทางฝั่งของป้อมอินฟโรด้านบน ด้านซ้ายแก้วใช้คิงลงไปเพื่อที่จะขึ้นไปด้านบนนั่นเองแล้วก็ด้านขวานะครับพอเราโจมตีโซนด้านซ้ายหมดแล้วนะครับมันจะเป็นรูปตัว L ให้เราปล่อยศิลานะครับลงไปด้านล่างแล้วก็ปล่อยนักขี่มังกรลงไปด้านขวายัดเข้าไปก็หวังว่าวิธีที่แก้ววางแผนนี้จะทำให้แก้วได้3ดาวนะครับมาดูกันว่าแก้วจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่านะ โอเคก่อนเลยนะครับเราจะเข้าแก้วจะใช้เป็นศิลาก่อนเลย แล้วก็ใช้ปูเด่นครับเป็นภาคอากาศเนาะโอเคเราจะปล่อยกอบบี้รับลงลงไปด้านขวาครับแล้วปล่อยขวานลงไป ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีตรงนี้ได้ ก็จะโจมตีไปนะครับเราปล่อยควีนเดี๋ยวเรารอให้ขวานตายลงไปก่อนเนาะเราจะปล่อยควีนลงไปนะครับ โอเค เราปล่อยควีนลงไปนะครับปล่อยบอลลูนปล่อยนางฟ้าลงไปนะครับปล่อยบอลลูนไปเพิ่มนะครับเพราะว่าเจอกับดักนั่นเอง แล้วก็ปล่อยคิงลงไปด้านซ้าย ควีนจะเข้าไปด้านในนะครับเราใช้ระเบิดลงไป1ตัวเพื่อที่จะเปิดกำแพงนั่นเองควีนจะเข้าไปนะครับดูเหมือนว่าบ้านหลังนี้อาจจะไม่มีถังแคนนะครับและแก้วก็ไม่ได้เช็คด้วยนะครับนี่คือข้อผิดพลาดเลยนะครับที่คุณผู้ชมไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างครับควีนเข้าไปเราใช้ยาบ้าลงไป1ขวดเลย โอเคเราได้บอลลูนมานะครับน่าจะไม่มีถังแคนและแก้วเอายาพิษมา2ขวดเลยนะครับให้ตายซีโรบินโอเคเราใช้ระเบิดลงไปนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพงด้านในนะครับแล้วก็ปล่อยระเบิดลงไปเพิ่มนะครับมันจะไปด้านขวาซึ่งควีนจะไปด้านในนะครับเราใช้ยาบ้าลงไป1ขวดเลยและใช้ระเบิดลงไปนะครับเพื่อที่จะให้ควีน เข้าไปที่บ้านนะครับแต่ควีนไม่ไปควีนดันไปด้านบน โอเคไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงควีนจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีด้านขวาได้ ขอให้ควีนครับไปที่บ้านนะไม่รู้ว่าควีนจะไปด้านไหนโอ้โห ควีนไปด้านบนครับงานเข้าไอ้แก้วแล้วนะครับโดยแก้วจะเข้านะครับก็จะทำการใช้ทางฝั่งของศิลาลงไปด้านล่างเลย แก้วปล่อยศิลาลงไปนะครับเจอลูกโป่งสีดำแล้วก็จะทำการใช้ แก้วปล่อยบอลลูนลงไปนะครับปล่อยนักขี่มังกรลงไป ปล่อยปูเดียนลงไปนะครับปล่อยเจลงไปใช้มังกรลงไปเลยนะครับแล้วก็จะเข้าไปกัน เราปล่อยยาบ้าลงไป1ขวดครับแล้วก็จะแช่ไป1ที โอเคเราใช้นักล่าค่าหัวลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ skill คัมภีร์มันตะนะครับจังหวะนี้เลย ก็จะเข้าไปนะครับเจ๊เข้าไป เราจะได้3ดาวไหมเนี่ย โอเคเจ๊จะตายลงไปนะครับควีนไปด้านบนเราปล่อยยาบ้าให้ควีนครับแล้วก็จะแช่ไปที่บ้านเลยผิดแผนเลยนะครับตอนแรกแก้วจะใช้ควีนชาร์จเข้าไปที่บ้านครับแต่ว่าถ้าเรานะครับไม่เข้าไปตามที่ต้องการเราเหลือยาแช่อยู่1ขวดครับที่ใช้ได้แก้วจะเก็บไว้ใช้กับป้อมอินฟโนละกันแก้วมียาพิษ2ขวดนะครับคือแก้วไม่ได้เช็คนะครับว่าบ้านหลังนี้มีแถบเข้าแคนหรือไม่อันนี้คือข้อเสียเลยนะครับเราแช่ไป1ที ที่ทางฝั่งของป้อมด้านบน แล้วก็นักขี่มังกรจะเข้าไปด้านขวานะครับควีนจะไปสรุปว่าเราอาจจะได้3ดาวนะครับแต่ว่า เฮ้ยเวลาไม่พอนะครับแก้วเนี่ยเวลาไม่พอตลอดเลยนะครับตาแรกเราไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับเพราะว่าเวลาไม่พอครับถามว่าทางเราไหวไหมไหวนะครับเราเหลือควีนเราเหลือนางฟ้าและด้านล่างยังเหลือมังกรครับแต่ว่าเวลาไม่เคยพอสำหรับแก้ว มาชมมาที่2กันต่อนะครับไม่ยอมแพ้นะครับแก้วจะลงให้ไวขึ้นครับสัญญาแล้วนะเราสัญญากันแล้วนะครับว่าจะลงให้ไวขึ้นครับโดยมาที่2ครับแก้วมาตีบ้านลำดับที่6เลยนะครับก็จะเป็นทรงนิยมเลยนะครับคือเอาบ้านไว้ด้านมุมซ้ายนะครับแล้วก็เอาผู้กล้าไว้ด้านนั้นนะครับแล้วก็ด้านล่างครับจะเป็นป้อมอิฟโรเส้นเดียวหมดเลยนะครับซึ่งเราใช้นักขี่มังกรอาจจะไม่ถูกใจนะครับเพราะว่าเราชอบที่เป็นป้อมอิฟโร5เส้นมากกว่าแต่เดี๋ยวแก้วจะลองตีให้ชมกันครับว่าจะเข้ายังไงแก้วขอเข้าโซนนี้ก่อนครับแก้วจะอธิบายนะครับว่าแก้วเข้ายังไง การเข้านะครับแก้วจะปล่อยบอลลูนเข้าไปโจมตีกับป้อมผู้ก่อนเลยนะครับเพื่อที่จะให้ควีนเข้าไปปล่อยนางฟ้าลงไปนะครับแล้วก็จะไม่ถูกป้อมผู้โจมตีและแก้วได้เอานักล่าค่าหัวนะครับมาโจมตีผู้กล้า และแก้วก็มีระเบิด1ตัวนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพงเข้าโจมตีบ้านครับตอนนี้บ้านจะต้องพังลงไปนะครับหวังว่าเราจะไม่แป๊กนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายนะครับเราจะเข้าด้วยทางฝั่งของศิลาลงไปด้านล่างครับแล้วก็ปล่อยนักขี่มังกรลงไปด้านบนก็จะเป็นการที่แก้ววางแผนไว้นะครับเรามาโจมตีกันเลย โอเคแก้วจะกดโจมตีแล้วนะครับโดย เราจะเข้าไปกันครับตื่นเต้น แก้วจะใช้ก๊อปปี้รับลงลงไปนะครับด้านล่างเลยแต่นี้แก้วไม่ได้เอาน้ำยาพิษมาแล้วนะครับแก้วเจ็บนะกับตาที่แล้วนะครับเราปล่อยก๊อปปี้รับลงลงไปนะครับเพื่อที่จะตัดทาง แล้วก็จะใช้บอลลูนลงไป3ตัวนะครับเพื่อที่จะโจมตีป้อมพูเลยป้อมพูไม่พังลงไปนะครับปล่อยไปอีก2ตัว โอเคจากนั้นครับเราจะปล่อย queen ลงไป อาจจะต้องไวหน่อยเนาะแก้วขอปล่อยยาบ้าลงไปก่อนครับแล้วก็ปล่อย queen นางฟ้าลงไปนะครับเราใช้เนื้อรักข้าหัวลงไปด้านบนด้านล่างเลยเพื่อที่จะเข้าไปนะครับโอเคก็จะโจมตีได้นั่นเองจากนั้นครับดูเหมือนว่าที่เก็บทองคำจะไม่พังลงไปนะครับแก้วพลาดอย่างมหันต์เลยเราใช้ เดี๋ยวเราต้องรอให้ป้อมเครื่องยิงหินยิงมาก่อนครับเราถึงจะใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปได้นะครับแก้วจะปล่อยยาบ้าลงไปนะครับเมื่อ queen เข้าไปด้านใน โอเคและแก้วปล่อยซุปเปอร์ระเบิดลงไปนะครับเพื่อที่จะให้ queen เข้าไปโจมตีบ้านครับแล้วปล่อย king ลงไป ซึ่งแก้วจะปล่อย king ลงไปด้านล่างครับปล่อย queen ลงไป โอเคถือว่าเยี่ยมเลยนะครับป้อมอินทรีทำงานแล้วนะ เราจะทำการแช่ไปนะครับที่บ้านเลย แล้วก็แช่ไปที่ป้อมเอ็กโบแล้วก็ป้อมเครื่องยิงหินด้วยนั่นเองก็แช่ให้คุ้มค่าเลย queen จะเข้าไปครับเราใช้ skill หายตัว แล้วก็จะไปด้านบนโอเคแก้ไม่รอช้าครับเราเข้าเลยเราปล่อยน้ำยาคุ้มกระดูกลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยทางฝั่งของศิลาลงไปนะครับเราเข้าด้านบน ก็จะปล่อย minion ลงไปก่อนครับแล้วก็จะทำการใช้ทางฝั่งของ บอลลูนลงไปนะครับปล่อยนักขี่มังกรลงไป ปล่อยมังกรลงไปนะครับใช้ปูเดนลงไปปล่อยนักรักข้างหัวลงไปนะครับแล้วก็จะใช้ ยาบ้านครับลงไปตรงนี้เลย เราปล่อยน้ำยาคุ้มกระดูกลงไป1ขวดครับแล้วก็แช่ไป1ที โอเคป้อมอินทรีไม่พังลงไปนะครับเราอาจจะงานเข้าได้ ด้านล่างครับมีนักขี่มังกรเหลืออยู่นะครับแต่ว่าเราใช้ skill คัมภีร์ตักปูเดนเลย โอเคเข้าไปนะครับตอนนี้แก้วเห็นปัญหาของแก้วแล้วนะครับคือแก้วเอาตัวเก็บกวาดมาน้อยนะครับมันอาจจะเป็นปัญหาได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแก้วจะแก้ไขได้หรือไม่นะครับโดยตอนนี้นักขี่มังกรเข้าไปนะครับก็จะไปด้านบนแก้วใช้น้ำยาล่องหนไปให้กับนักขี่มังกรเลยครับจะได้ไม่ถูกป้อมผู้โจมตีแล้วก็จะไปด้านบนครับเราก็จะทำการใช้ยาแช่ไปที่ป้อมธนูป้อมอินฟโนเลยครับอีกแล้วนะครับที่แก้วไม่ได้3ดาวนะครับเพราะว่าเวลาไม่เคยพอนะครับเหลือ30วิสุดท้ายนะครับผู้ชมร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจให้แก้วนะครับว่าจะทันเวลาไหมทันเวลาหรือเปล่านะครับกับเวลาที่เหลืออยู่ตอนนี้นะครับอาวุธพังลงไปหมดแล้วนะครับเหลือเป็นสิ่งก่อสร้างซึ่งด้านล่างครับมีเป็นที่เก็บน้ำม่วงครับซึ่งยังไม่พังลงไปด้านบนครับนักขี่มังกรจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะเข้าไปด้านขวา แก้วเริ่มเห็นสูตรที่จะเอามาใช้ตอนที่เราจะไปตะลุยลีกเลเจนด์แล้วนะครับสูตรนี้แก้วว่าดีเลยนะครับแต่เราอาจจะต้องดูเวลาให้ดีนะครับเพราะว่าสองตาเลยนะครับที่แก้วเล่นแล้วเวลาไม่พอเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับสูตรควีนชาร์จนักขี่มังกรนะครับผู้ชมชอบหรือไม่เดี๋ยวแก้วจะไปฝึกซ้อมนะครับแล้วก็จะเอาไปเล่นให้ชมนะครับได้ชมกันซึ่งแก้วจะพัฒนาฝีมือให้ดีขึ้นนะครับแก้วจะลงให้ดีขึ้นแก้วจะเช็คว่าบ้านหลังนั้นมีฐานเฝ้าแคนหรือไม่ เขินนะเขินนะคือเอายาพิษไป2ขวดเลยนะ แล้วไม่มีการเช็คเลยนะครับว่าบ้านนั้นมีแถบฟอกแคนหรือเปล่านะครับ สรุปว่าไม่มีจ้า โอเคโอเค ก็ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดที่เราได้เรียนรู้กัน แล้วก็วันนี้แก้วมีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงท่านผู้ชมชอบ สามารถที่จะใช้โค้ดแก้วกล้าได้นะครับ แล้วก็เราพบกันใหม่สำหรับวันนี้นะครับ แก้วขอตัวลาไปก่อนสามารถกดดูคลิปที่แก้วแนะนำได้เลยนะครับ แล้วเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ